จ้าเอ ยิ้มหวานยัง จ้าเอ ใช่น้องปลื้มไหมลูก ไหนสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง นั่น ยิ้มหวานก่อนสิลูก สวัสดีครับอ่ะเราไม่เอาไม่เอา สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีครับมายิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานทำไง ยิ้มหวานอันนั้น ผมชื่อน้องปลื้มนะครับ เอ๊ะเอ๊ะ อันนะ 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 สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับยัง ยิ้มก่อน ยิ้มยัง นั่น